สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปของสรุปผลฮานอยของวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2566 นะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็เหมือนเดิมครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม รวยรวยรวยกันทุกคนครับ มาดูสรุปของวันที่ 31 นะครับ 31 ได้ 13 เด้งนะครับผมยินดีกับ FC ด้วยครับ สำหรับวันที่ 1 นะครับผมวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมก็มาดูผลสรุปกันเลยครับ เฉพาะกิจนะครับผม 3 ตัวบนออก 8 7 1 เรามีรูด 1 นะครับผม เรามีรูด 1 นะครับ แล้วก็เข้าตัวระวังนะครับ 1 2 ตัวล่างออก 4 9 4 9 เรามีรูด 9 นะครับผมเรามีรูด 9 49 เราไม่มีนะครับ กาชาด3ตัวบนออก 204 เรามีรูด 0 นะครับผม รูด 0 04 เราไม่มีนะครับผม 2 ตัวล่างออก 98 นะครับ 98 ได้รูด 9 นะครับผม 98 ไม่มีนะครับ มาดูพิเศษครับพิเศษ3ตัวบนออก 9 2 3 9 2 3 9 2 3 2 3 เราไม่มีนะครับผม ล่างออก 2 2 2 2 เราก็ไม่มีนะครับผม นะครับซึ่งวันนี้นะครับเลขนาคราชให้ติดเบิ้ลไว้มี 5 5 6 6 0 0 นะครับออก 2 2 นะครับ มาดูปกติครับปกติ3ตัวบนออก 1 3 6 1 3 6 เรามีรูด 6 นะครับผม36 36 เราไม่มีนะครับผม36 เราไม่มี มาดู 2 ตัวล่างออก 6 5 ครับ 6 5 เรามีรูด 6 ครับผม แล้วก็มีรูด 5 นะครับ 6 5 เราเข้าตัวกลับนะครับ 5 6 นะครับ แล้วเข้า 6 5 ตัวเน้นนะครับผม มาดู VIP ครับ VIP 3 ตัวบนออก 0 6 7 เรามีรูด 6 นะครับ 6 7 เราไม่มี 2 ตัวล่างออก 7 1 ออก 7 1 เรามีรูด 1 นะครับผม ก็ตัวระวังเข้านะครับ 5 นะครับตะกี้นี้ย้อนกลับไปนะ 5 นะครับ มานับกันเลยครับได้กี่เด้งนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เด้งนะครับผมแตก 11 เด้งนะครับ ครับผมก็ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับผม สำหรับฮานอยรวมนะครับผมก็แตกๆทุกวันครับผมยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยปังครับผมทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปฮานอยรวมวันนี้ก็ขอกราบว่าสวัสดีครับ